สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมช่องมอมิตรนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการ ขัดความเงาใช้เขาเรียกว่าใช้สารเคลือบความเงาความวาวแบบสูตรโบราณนะครับเป็นสูตรการใช้เปลือกมะนาวนะครับวันนี้นะครับอันนี้ ครับเป็นเปลือกมะนาวที่ผม บีบไปแล้วนะมันก็เหลืออยู่เนี่ยมันยังมีความน้ำมะนาวอยู่ติด แคปที่เปลือกนิดนึงนะครับอันนี้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ เราอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอันนี้ นี่นะครับเห็นตูดหม้อไหมครับ ที่เป็นสแตนเลสเนี่ย มันไม่มีความเงานะครับแต่เนี่ยมันมีความหมองๆอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะขัดตูดหม้อเนี่ยให้มันมีความเงาได้โดยใช้มะนาวแล้วก็นี่ครับเกลือ ครับ สองส่วนเนี่ย จะทำให้หม้อเราที่มัน ไม่ว่าจะเป็นหม้อเป็นกระทะเป็นเตารีดเนี่ยสามารถใช้ได้วันนี้ผมจะมาขัดให้ดูว่าไอ้หม้อที่เป็นสแตนเลสเนี่ยมันจะเงาไหมเดี๋ยวมาดูครับวิธีการก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยนำเปลือกมะนาวที่เราเตรียมไว้นะครับเนี่ยนะ เนี่ย ถูลงไปที่ตูดหม้อก็คือภาชนะที่เราจะทำการขัดให้มันมีความเงาความใสกลับมาเนี่ยเราก็ ทำแบบนี้เลย ใช้เกลือ กับมะนาวนี่ครับผสมกันไปเลยแบบนี้นะครับใช้เกลือด้วยนะ แล้วก็วนถูที่ตูดหม้อที่หรือภาชนะที่เราต้องการจะ ขัดให้มันเงาเนี่ยให้มันเปียกให้ทั่วเลยนะครับ ให้มันเปียกให้ทั่วเลย มาดูซิว่า มันจะเงาไหมนะครับ สูตรโบราณนะนี่เป็นสูตรโบราณนะ ครับถ้ามันใช้เยอะๆแล้วก็เรามีเยอะมะนาวมันแพงมันต้องใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่านะครับ มะนาวมันแพงเราต้องใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่า หลังจากที่เรา คิดว่าเราเนี่ย ลงไปมันชุ่มพอแล้วใช่ไหมครับ อันดับต่อไปให้ใช้นี่ครับใช้ฝอยขัดหม้อเนี่ย ชุบน้ำมันมาแล้วก็มาถูอีกทีอันนี้เป็นฝอยขัดหม้อ แบบผ่านสงครามโลก <laughs> ผ่านสงครามโลกมานะครับเป็นฝอยขัดหม้อผีสิงมาดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ผม ชุบน้ำก่อน อันดับแรกต่อไปเราก็ถูเลย ถูไป ถูไปจนเราคิดถูแบบนานๆนานได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าหลังจากที่เราขัดแล้วเนี่ยทำแบบเนี้ย มันจะเงาไหม อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนเขาก็ใช้กันมานานแล้วครับทำไมไอ้พวกน้ำยาล้างจานเนี่ยเขาถึงใช้ ส่วนผสมของมะนาวนี่แหละครับ แต่วันนี้เราไม่ทิ้งเปลือกมะนาวเพราะว่าเปลือกมะนาวเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะ เห็นไหมเริ่มเงาแล้วใช่ไหมครับ อันดับต่อไปก็ เดี๋ยวผมเอาน้ำล้างก่อนนะ โอ้เริ่มเงาแล้วเริ่มเงาแล้ว เพื่อนครับเริ่มเงาแล้ว ขัดแป๊บเดียวนะไม่นานนะเนี่ย เงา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  โอเค เพื่อนๆดูไหมครับเห็นไหมครับ มันเงาขึ้นใช่ไหมครับ มีความเงาความวาวความมันขึ้นนะครับ ผมจะลองส่องหน้าตัวเองก่อนนะ เห็นรอยตีนกาเลยครับ <laughs> ชัดมากครับเนี่ยมันทำให้เกิดความเงามาเนี่ยขึ้นเลยครับ เห็นไหม เราขัดแค่แป๊บเดียวเอง ตอนแรกมันหมองๆใช่ไหมแสดงว่าใช้ได้ ถ้าเราขัดนานกว่านี้มันต้องเงาแน่เลยนะครับเนี่ย โอ้โหครับ เห็นรอยตีนกาครับ ก็ อันนี้คือเปลือกมะนาวที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะครับบางทีเราก็สามารถเอาเปลือกมะนาวเนี่ยไปถูที่เตารีดที่เรามันเหลืองๆแบบนี้ได้นะแล้วก็เอาผ้าเช็ดออก ครับแค่นี้มันก็ทำให้เตารีดเราสามารถที่จะลดคราบสีเหลืองหรือว่าคราบที่มันเป็นติดที่ตูดเตารีดได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีดีๆให้เพื่อนๆเอาลองไปใช้กันดูนะพอดีว่าผมทำกับข้าวใช้มะนาวก็เห็นเปลือกเหมือนเงี้ยเสียดายไม่อยากทิ้งก็เลยเอามา ทำคลิปให้ดูว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะได้เป็นความรู้แล้วก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปก็มาดูว่าช่องมอมิตเนี่ยจะเอาเรื่อง ก็ดูกันว่า ในคลิปต่อไปนะครับช่องมอมิตจะเอาสาระอะไรดีๆหรือเอาความรู้ดีตรงไหนกับเกี่ยวกับเรื่องอะไรออกมา ถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูครับก็ติดตามกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคนที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ